สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe นะครับผม และตอนนี้ผมอยู่กับแก้วเก็บความเย็นนะครับลาย Minions หรือว่าตัวละครจากซีรีส์ของ Minions เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งแก้ว 2 ตัวนี้นะครับเป็นลายลิขสิทธิ์แท้จากอเมริกานะครับผม แล้วก็เป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับ แต่ว่ามีขายในไทยแล้วนะ อันนี้ก็คือ ignite thailand นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้ามาขายในประเทศไทยครับ ซึ่งแก้วอันนี้นะครับผมก็เพิ่งใช้ไปประมาณ 2 วันนะครับ แล้วก็นี่เพิ่งเทน้ำออกไปนะครับ ตัวแก้วนะครับเป็นแก้วสเตนเลสนะครับ หรือว่ากระบอกน้ำสเตนเลสเกรดสเตนเลส304นะครับ เป็น food grade แล้วก็ ไม่เก็บกลิ่นนะครับ ไม่เก็บรสของอาหารนะครับ เวลาที่เราใส่พวกเครื่องดื่มที่มีนมนะครับผมแล้วก็ปกติมันจะมีกลิ่นติดใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ในพวกพลาสติกหรือความมันเนี่ย แต่ถ้าเป็นสเตนเลส304นะครับ มันจะเป็น food grade นะครับผม เวลาเก็บเครื่องดื่มลงไปนะครับ มันก็จะไม่ติดกลิ่นติดรสด้วยนั่นเองครับ แล้วเวลาทำความสะอาดเนี่ยก็ทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายนะครับผม ตัวกระบอกเก็บความเย็นนะครับ จะมี 2 ลายครับ ลายแรกเนี่ยครับจะเป็นลายเดฟนะครับผม เดฟก็คือตัวที่ใส่แว่นกลมหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักน่ารักนะครับ อันบนนะครับ อันที่ดูร้ายๆหน่อยนะครับ จะชื่อว่าจอร์จครับผม ซึ่งเป็นตัวละครในซีรีส์มินเนี่ยนนะครับ ทั้งสองตัวเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเด่นพอสมควร อันนี้ที่กล่องนะครับเขาก็จะมีติ๊กบอกไว้ด้วยว่า กล่องไหนนะครับ มีแก้วลายไหนอยู่ข้างในครับ สังเกตนะครับตัวเดฟนะครับจะด้านล่างจะเป็นสีฟ้านะครับ เป็นลายเหมือนกับตัวเอี้ยมของที่มินเนี่ยนใส่นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นสีฟ้าเดียวกันนะครับ นี่ก็คือเดฟนะครับผม ส่วนจอร์จนะครับ หน้าตาก็จะร้ายๆแบบนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นสีดำครับ ด้านหลังของแก้วนะครับ เขียนว่า Minions เหมือนกันทั้งคู่ครับผมไหนๆดูข้างกล่องแล้วนะครับ ก็ลองมาดู info เลยก็ได้ครับ ตัวแก้วนะครับ มีความจุเท่ากับ 20 ออนซ์นะครับผม หรือว่าถ้าเป็นเวลาที่เราไปร้านกาแฟนะครับ บางร้านเนี่ยเขาจะเขียนว่าเท่า Grande Venti อะไรเงี้ยครับ 20 ออนซ์ก็คือไซส์ venti นั่นเองครับ หรือว่าถ้าเราเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับ เข้าไปกดกาแฟกดเครื่องดื่มเนี่ย ก็จะเป็นหน่วย 20 ออนซ์เลยครับผม ก็สามารถบอกกับพนักงานได้เลยว่าเรากดเครื่องดื่มขนาด 20 ออนซ์หรือว่าแก้วไซส์ราคาเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ บอกพนักงานปุ๊บ พนักงานเขาจะคีย์ ราคาสินค้าให้เราได้ถูกต้องนั่นเองครับ นอกจากตัวแก้วนะครับ จะดูน่าสนใจแล้วนะครับ ตัวกล่องเขาก็ออกแบบมาได้ น่ารักนะครับ แล้วก็ออกแบบมาได้สวยงามนะครับ ตั้งเก็บสะสมก็ได้นะครับ หรือว่าให้เป็นของขวัญเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวนะครับผม ราคาแก้วเนี่ยครับจะตกอยู่ใบละ 450 บาทครับผม ส่วนอันนั้นตุ๊กตามินเนี่ยนอาจจะเคยรีวิวในเพจไปแล้วนะครับ ตุ๊กตามินเนี่ยนตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่ครับ ตัวละ 990 บาทครับ เป็นโคมไฟนะครับผมใส่เทียนหอมไล่ยุงนะครับ พอปิดไฟเนี่ยมันก็จะเรืองแสงได้นั่นเองครับ มาลองดูที่ตัวแก้วนะครับ ตัวแก้วจะเป็นแก้ว double wall นะครับผมเป็นสเตนเลส2ชั้นนะครับ เก็บความร้อนได้ 3-5 ชั่วโมงครับ เก็บความเย็นได้ประมาณ 5-8 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ ก็เรียกว่าเก็บความร้อนความเย็นได้ประมาณ1นะครับ แล้วก็ เวลาใส่เครื่องดื่มร้อนเนี่ยเราจับไปแล้วนะครับ มันจะไม่ร้อนมือนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันจะไม่ถ่ายเทมาถึงด้านนอกนะครับ หรือว่าถ้าใส่เครื่องดื่มเย็นลงไปเนี่ย ก็จะไม่มีไอน้ำเกาะข้างแก้วให้หยดลงโต๊ะให้มันเปียกหรือว่าโต๊ะ เปื่อยนะครับ โต๊ะ ไม้บางอันเนี่ยมันจะบวมได้นะครับ อันนี้ก็ช่วยได้พอสมควรนะครับผม ตัวเก็บความร้อนและความเย็นนะครับ จะอยู่ที่แก้วล้วนๆนะครับ แม้ว่าเราจะใส่นะครับ ตั้งไว้แล้วก็ ไม่ปิดฝานะครับ ผมลองแล้วนะครับ ผมก็เก็บความเย็นน้ำแข็งก็ยังอยู่ยาวได้เหมือนกันนะครับ แม้จะไม่ปิดฝานะครับ ส่วนถ้าปิดฝาก็ อาจจะไม่ได้กันเรื่องของอุณหภูมินะครับ แต่กันเรื่องการหกนั่นเองครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าการเก็บอุณหภูมินะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราปิดฝาหรือไม่ปิดฝานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะใส่น้ำแข็งไว้เต็มแก้วนะครับ ก็จะอยู่ได้ตั้งแต่ประมาณสายๆนะครับ ถึงตอนเย็นได้สบายนะครับ อาจจะแบบละลายไปบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้ำแข็งเนี่ยถ้าเกิดเราดื่มน้ำจนเหลือแต่น้ำแข็งเนี่ยทิ้งไว้น้ำแข็งก็ยังอยู่ครับ ถ้าเราเติมน้ำไปนะครับ มันก็จะทำให้ตัวน้ำแข็งนะครับ ละลายเร็วขึ้น ประมาณนี้นะครับ เวลาใส่นี่ก็ผมทดลองให้ดูแล้วกันนะว่าตัวฝาเนี่ยมันปิดได้นะครับ อันนี้ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเทให้ดูนะครับ นี่ครับ ถ้าตะแคงอย่างเงี้ยมันจะไม่ซึมนะครับผม นะ ตะแคงได้นะครับ น้ำไม่ซึม แต่ถ้าแก้วมันคว่ำแรงๆนะครับ ลองแล้วนะครับ6นะครับ อันนี้มี6ได้นะครับ เพราะว่าน้ำเต็มแก้วมันมีแรงดันค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยตะแคงไปเลยครับ เนี่ยครับ น้ำก็จะไม่มีรั่วมีซึมออกมานะครับ การดื่มนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่าทำได้2วิธีนะครับ ก็คือการยกดื่มนะครับ แล้วก็การเปิดหลอดนะครับ ใส่หลอดเข้าไปอย่างเช่น เรามีหลอดอยู่นะครับ เช่นอาจจะเป็นหลอดสแตนเลสนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเนี่ยก็ใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะยกดื่มอย่างเดียวนะครับ เราต้องเปิดช่องตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ถ้าเราปิดจุกตรงนี้ไว้นะครับผม ถ้าเราเทลงมาตอนที่เราไม่เปิดจุกด้านบนนะครับ มันจะไม่มีอากาศเข้านะครับทำให้เวลาเราดื่มเนี่ยน้ำมันจะไม่ไหลออกมาครับ ตัวผมเองนะครับก็ใช้แก้วตัวมินเนี่ยนเนี่ยครับมาประมาณ 2 วันแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเก็บความเย็นเนี่ยทำได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ราคานะครับอย่างที่ดูในร้านออนไลน์นะครับของ ignite thailand นะครับก็จะอยู่ที่ใบละ 450 บาทครับ มี 2 ลายให้เลือกนะครับ มีเดฟแล้วก็มีจอร์ดนั่นเองครับ ถ้าใครสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในโพสต์ครับ แล้วก็ยังไงก็ลองไปดูกันได้ครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย